ทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะได้กำชับให้ทุกหน่วยงานค่ะ เข้มข้นเลยในการดูแลความปลอดภัยบนท้องถนนช่วงที่พี่น้องประชาชนเดินทางกลับนะคะ พร้อมกับให้กำลังใจ ศูนย์อาชีวะซอยเหลือประชาชนนะคะ Fix It Center ค่ะ เพื่อที่จะดูแลซ่อมแซมยานพาหนะให้กับพี่น้องค่ะ นายสุภสิทธิ์ก่อเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ยังคงกำชับทุกหน่วยงาน ให้ดูแลความปลอดภัยบนท้องถนน เนื่องจากพี่น้องประชาชนนี่ทยอยเดินทางกลับแล้วนะคะ และการเน้นย้ำค่ะให้ทุกด้านตรวจยึดนะคะ ตรวจความปลอดภัยค่ะ ปฏิบัติตามกฎจราจรนะคะ ผู้ขับขี่นี่บ่ให้เมานะคะ เมาบ่ขับ ขับบ่เร็ว สวมหมวกนิรภัยค่ะ คาดเข็มขัดนิรภัย หรือว่าปฏิบัติตามมาตรการ 11 รถขม
ค่ะ
โดยเฉพาะจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เป็นจังหวัดที่มีเส้นทางผ่านไปหลายจังหวัดในภาคอีสานเนาะค่ะ การจราจรก็ค่อนข้างที่สิหนาแน่นเฮ็ดให้ผู้ใช้รถใช้ถนนก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษบ่ประมาทค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนี่มีสติในการใช้รถใช้ถนนมีน้ำใจว่าซั่นเถาะเพื่อความปลอดภัยอย่างสูงสุดเนาะค่ะ ไปฟังเสียงของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
พี่น้องกำลังเดินทางกลับนะครับ แล้วเราก็ได้มีมาตรการนะครับ เรามีการประชุมเข้มในเรื่องของการที่จะจุดบริการจุดตรวจการให้ความสะดวกต่างๆนะครับ การที่จะให้พี่น้องนะครับใช้ความเร็วลดลงนะครับ เนื่องจากว่ารถมีจำนวนมากนะครับ เพราะฉะนั้นในด้านนี้เราได้มีการกำชับนะครับ โดยเฉพาะรถบรรทุกนะครับรถพ่วงข้างนะครับ เราจะไม่ให้ท่านออกมาใช้ในช่วงนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันจะทำให้เกิดอันตรายกับรถที่เดินสัญจรไปมานะครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์ท่านก็ได้ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจแก่คณะครูนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์ที่มาจัดศูนย์อาชีวะซอยเหลือประชาชน Fix It Center ที่จุดบริการประชาชนปั๊มน้ำมันโนนตาลอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งก็ถือเป็นหน่วยงานสนับสนุนที่สำคัญค่ะ ในการซอยเหลือดูแลพี่น้องประชาชน ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ซึ่งได้ให้บริการตรวจเช็คความพร้อมของรถถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี และก็ดูแลยวดยานพาหนะในช่วง 7 วันอันตรายบ่ว่าสิเป็นรถจักรยานยนต์ รถยนต์ โดยมีผู้มาใช้บริการในแต่ละมือนี่เป็นจำนวนหลายด้วยค่ะ
ค่ะ